สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาวาดภาพผักคราดหัวหวานกัน รอบนี้นะคะเราจะทำการร่างภาพคร่าวๆก่อนนะคะ เก็บลักษณะต่างๆของน้องออกมา ไม่ต้องลงเส้นแรงนะคะ ค่อยๆร่างออกมาเป็นภาพสเก็ต เกสรนะคะจะค่อนข้างใหญ่กว่ากลีบของดอก ดังตัวอย่างภาพ ส่วนใบนะคะจะมีลักษณะปลายหยัก ลายเส้นของใบก็จะชัดมาก ก็จะมีลักษณะคร่าวๆประมาณนี้นะคะ เพื่อความเป็นธรรมชาตินะคะ เราก็จะทำให้เหมือนมีแมลงเจาะใบด้วย ประมาณนี้ค่ะ ต่อไปเป็นขั้นตอนของการลงสีกันเลยค่ะ รอบนี้เราจะใช้สีอ่อนก่อนแล้วค่อยใช้สีเข้มนะคะ ผลักระยะขึ้นไป ใช้สีเหลืองในการคุมพื้นดอก แล้วค่อยใช้สีส้มนะคะ คัดน้ำหนักให้เข้มขึ้น ตามด้วยสีน้ำตาลเข้มค่ะ จากนั้นนะคะ ก้านและใบเราจะใช้สีเขียวอ่อนนะคะ ระบายทั้งหมดเลย เป็นการคุมโทน ขออนุญาตเทสสีเขียวเข้มแป๊บหนึ่งนะคะ การทดลองผ่านค่ะ เพราะฉะนั้นระบายส่วนที่เหลือกันเลยค่ะ จากนั้นนะคะก็จะใช้สีเขียวเข้ม คัดน้ำหนักของภาพขึ้นมา ค่อยๆคัดนะคะ ไม่ต้องรีบ อย่าลืมดูแสงเงาด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะ ภาพของเราก็ยังขาดมิติอยู่ เราจะใช้สีดำนะคะ ในการผลักระยะขึ้นมาอีกหนึ่งชั้น ไม่ต้องระบายแรงนะคะ ลงเบาๆนะคะ พอให้เกิดแสงเงาพอนะคะ ใช้สีม่วงในการผลักระยะขึ้นมาอีกหนึ่งรอบ และสีม่วงนี้นะคะ ก็จะช่วยให้ภาพดูไม่แข็งมากเกินไปด้วยค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะเก็บรายละเอียดเส้นด้วยสีขาวค่ะ ถ้าตรงไหนนะคะที่ยังไม่สมบูรณ์ เราก็ใช้สีระบายเพิ่มเข้าไปเลยค่ะ เก็บรายละเอียดใบไม้ที่โดนแมลงแทะตรงนี้นะคะ ให้เติมสีน้ำตาลเข้าไปนะคะ จากนั้นนะคะใช้สีดำนะคะ เก็บรายละเอียดส่วนที่เป็นเงาในส่วนต่างๆ ตอนนี้ใกล้เสร็จสมบูรณ์แล้วค่ะ เสร็จแล้วนะคะ หน้าตาของน้องก็จะออกมาประมาณนี้ค่ะ